เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปรับชมคอนเสิร์ตนะครับ Golf mike กับลิแมนทอย นู่นครับคอนเสิร์ตนั่นคือเวทีหลังคาเวทีเดี๋ยวเจ้าใบจะพาไปชม จะบุกถึงห้องพักศิลปินเลย QooA เด็กเส้น
จริงปะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วก็หลังจากนี้จะเป็นการแสดงของลิแมนทอยก่อนแล้วก็ Golf mike ต่อนะครับ โอเคครับตามชมครับ
แล้ว AMusic อะ
A Music นำทีมโดยสรายุทธตากล้อง สวัสดีครับตอนนี้ลิแมนทอยก็กำลังเล่นอยู่ครับ
เรามาทำอะไรครับวันนี้
เดี๋ยวต่อไปนี่น้องผมจะขึ้นคอรัสให้กับ Golf mike ครับ ตอนนี้ก็รอสคริปต์วงที่2ต่อจากนี้ไปนะครับ นี่คุณต้ามาคอรัสให้กับ Golf mike รับจ้างมาจากแกรมมี่ ตากล้องคือพี่ยุทธครับ น้องต้านะครับจะมาเป็นคอรัสครับ Golf mike ได้ครับ มาเป็นกำลังใจครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่หลังเวทีนะครับในห้องเก็บตัวศิลปินครับก็กำลังเซตของอยู่ครับตอนนี้ที่กูต้ากำลังจะลอง Golf mike ก็กำลังเซตของอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ครับตัวใหม่ตัวใหม่
วิดีโอครับวิดีโอครับ
บอกวิดีโอ
ต่อด้วยหมอกจางลำพัน หมอกจางลำพันแล้วก็นักศึกษา แล้วก็
บอยปิดอ่ะเดี๋ยวแบตหมด
อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ยืมเขามาครับ
อยู่เข้ามา
ปรากฏลืมเนื้อ จำท่อนไม่ได้เล่น
ยืมเขามา
แล้วมันมีท่อนอะไรอีกอ่ะที่แบบ
กำลังจะขึ้นเวทีแล้วครับวงที่สอง ทีมงาน หมดเลย นี่เป็นวงของ Golf ต่อจากวงของไม้ ตอนนี้ครูต้ากำลังร้องเพลงอยู่ครับ ร้องให้กับ Golf ครับคอรัสให้ครับเพราะมากครับ
I got the feeling
ตอนนี้ก๊อฟกำลังจะลงจากเวที
ในงานแหละ
รถเจ๋งเลยสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับ โอเคเจ๋งเลยครับ โอเคครับโอเคครับบายโอเคครับตอนนี้ก็กำลัง